ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจจะขายพระหรือเช่าพระสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญ สัมพสิทธิประสงค์ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่นะคะพี่จังหวัดนครราชสีมารุ่นสร้างบารมี ปีหนึ่งเก้าองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระ อุปชา ทอง วัดท่าสุวรรณนะคะพี่จังหวัดราชบุรีปีสามเก้าองค์นี้นะคะขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงตาใบ เที่ยลึกงานผูกพัทธสีมา วัดยวด หลวงพ่อสองพี่น้องปีสี่แปดจังหวัดสิงห์บุรีนะคะองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญสิริจันโทปีหกห้า หลวงปู่มหาศิลานะคะพี่ วัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน หลังยันนะคะองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อยิด รุ่นสร้างศาลาการประเรียน วนจองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจวนเสาห้า วัดหนองสุ่มนะคะพี่จังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะพี่ท่านไหนทราบที่นะคะจัดไปได้เลยนะคะแปลกดีนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญฉลุอายุวัฒนมงคลเก้าสิบ หลวงพ่อรวยนะคะพี่ จังหวัดอยุธยา ปีห้าสาม องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อหลังโต๊ะหมู่บูชานะคะ เป็นหลวงปู่ผ่านนะคะพี่ วัดป่าปทีปปุญญาราม จังหวัดสกลนครนะคะ รุ่น ผ่านตลอดปลอดภัยปีห้าหนึ่งองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุน วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาพิมพ์เล็กฝังตะกรุด วัดบ้านไร่นะคะพี่หลังยัน อุดกิ่งด้านในด้วยนะคะกิ่งดังองค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผน ไข่ผ่าซีกนะคะ องค์ไม่ใหญ่นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สามร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันนะคะพี่จังหวัดสิงห์บุรีปีสามเจ็ดองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงพิมพ์ ตุ๊กตา องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผนไม่ทราบที่น่าบูชานะคะองค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จข้างยัน ทรงหนุมานนะคะ ด้านบนเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ เนื้อผงนะคะพี่ หน้าบูชานะคะพี่ไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่ สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นนางกวัก เนื้อดิน องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระลีลาไม่ทราบที่น่าบูชานะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญชูชก ชูชกเศรษฐีนะคะพี่อาจารย์แดงวัดป้อมรามันนะคะองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จจัมโบ้ หลังก้างปลานะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ